สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนสระอัว กับสระเอาะกันนะคะ มาดูสระอัวกันค่ะ บออัวบัว อ่านว่าบัว มออัวมัว อ่านว่ามัว วออัววัว อ่านว่าวัว ลออัวลัว อ่านว่าลัว ตออัวตัว อ่านว่าตัว หออัวหัว อ่านว่าหัว เรามาดูสระเอาะกันบ้างนะคะ กอเอาะเกาะ อ่านว่าเกาะ จอเอาะเจาะ อ่านว่าเจาะ บอเอาะเบาะ อ่านว่าเบาะ ลอเอาะเลาะ อ่านว่าเลาะ มาดูเป็นคำต่อเลยนะคะ หออัวหัว บออัวบัว หัวบัว ตออัวตัว ลอเอาเรา ตัวเรา ขอเอาเขา วออัววัว เขาวัว หออัวหัว ตออาตา หัวตา ทออาทา ตออัวตัว ทาตัว มออัวมัว มอเอาเมา มัวเมา หอเอาเหา ลอไอไล เหาไล บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว นอไอใน คออูคู ในคู ชออูชู คออคอ ชูคอ ลออลอ ดออูดู ลอดู หออูหู วออัววัว หูวัว ตออัวตัว หอเอาเหา ตัวเหา กอเอาเกา หออัวหัว เกาหัว มออัวมัว ลออลอ มัวรอ กออกอ บออัวบัว กอบัว หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ ปอไอไป กอเอาะเกาะ ไปเกาะ จอเอาะเจาะ ลออูลู เจาะรู ต่อไปนี้ก็อ่านเป็นคำเลยนะคะ โคก็คือวัว วัวตัวโตไถนาดี วัวตัวโตมีราคา เราจะเอาวัวตัวโต อย่าลืมไปฝึกอ่านทบทวนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย